พัสดุมาส่งครับ
พี่ไม่ต้องเดี๋ยวฉันไปรับให้
แต่คุณกำลังท้องอยู่นะ
ฉันแค่ท้องไม่ได้พิการสักหน่อย
งั้นเดินระวังด้วยนะ
ต้องการอะไร
ตอนนี้คุณก็รวยแล้วสิ เป็นไง ชีวิตสบายขึ้นไหม ลูกพ่อจะเป็นยังไงบ้างนะ จะน่ารักเหมือนพ่อกับแม่หรือเปล่า
อย่ามายุ่งกับลูกฉัน
ไปออกเถอะ
แต่นี่ลูกของเรานะตั๊ด
เงินยังไม่มีจะแดกอยู่แล้ว จะเอาปัญญาที่ไหนเลี้ยง
แล้วตั๊ดจะให้จอยทำยังไงอ่ะ
ก็ไปเอาออกสิวะ
ทำไมตั๊ดพูดแบบนี้อ่ะนี่จะไม่รับผิดชอบกันเลยใช่ไหม
ก็มันพลาดไปแล้วไง จะให้ทำไง ถ้าพูดกันไม่เข้าใจแบบเนี้ย ก็เลิกกันไปเลย
ตั๊ด
ออกไปจากบ้านกู ไป
ตั๊ดเรื่องของเรามันก็จบไปนานแล้ว เราขอเถอะนะ เลิกยุ่งกับเราเถอะ
จอยฟังเราได้ไหม เราขอโอกาสอีกครั้งนะ เราจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำให้จอยเสียใจอีก
มันจบไปนานแล้วตั๊ด เราไม่ได้คิดอะไรกับเธอแล้ว อีกอย่างเราก็มีสามีแล้วด้วย เลิกยุ่งกับเราเถอะ
แล้วฝ้าเขารู้ไหม ว่าในท้องน่ะ เป็นลูกเรา
ผมรู้สิครับ ผมรู้มานานแล้วด้วย
คุณฝ้ารับได้เหรอครับ ถ้าลูกในท้องนี่ เป็นลูกของผมกับจอย
ผมว่าคุณกลับไปก่อนเถอะครับ
คุณฝ้ารับไม่ได้เหรอครับ ที่ต้องมาเลี้ยงลูกให้คนอื่นแบบนี้ เกิดวันหนึ่งเด็กมันโตมาแล้วรู้ความจริงเข้าเนี่ย มันจะกล้าเรียกคุณฝ้าว่าพ่อเหรอครับ คุณฝ้า ไม่อายบ้างเหรอครับ
ถึงเขาจะไม่เรียกผมว่าพ่อ ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ที่ผมเลือกผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าผมรักเขา ต่อให้เขาผ่านอะไรมา ผมก็ไม่สน และผมก็จะดูแลเด็กคนนี้ให้ดี ให้เหมือนกับเป็นลูกแท้ๆของผมเอง ผมว่า คนที่ควรละอายใจอ่ะควรเป็นคุณมากกว่า เพราะถ้าเด็กโตขึ้นมา เขาจะอยากเรียกคุณว่าพ่อหรือเปล่า ผมจะขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะ อย่ามายุ่งกับครอบครัวผมอีก ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ วันนี้คุณอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวผมทำให้กิน